มาดูกันต่ออยากชวนเที่ยวงานบ้างช่วงนี้นะครับ
อืม
ใครรู้สึกว่าเครียดๆกับเรื่องของการลงทุน
ค่ะ
แล้วก็ไปเที่ยวไปหาอะไรอร่อยๆทานดีกว่านะครับ
อาใช่ค่ะ
กำลังจะมีงาน AMAZING Big Holiday 2023 นะครับ เปรี้ยวปาก at สยาม AMAZING Park นะครับ จะเป็นเทศกาลความสนุกครั้งยิ่งใหญ่นะครับ งาน AMAZING Big Holiday 2023 เปรี้ยวปาก at สยาม AMAZING Park นะครับ อิ่มอร่อยกับ 200 ร้านดังนะครับ เพลิดเพลินกับงานวัดร่วมสมัยช้อปปิ้งสินค้า OTOP SME แล้วก็ชมฟรีนะครับ มีคอนเสิร์ตศิลปินดาราคับคั่งด้วยนะครับ การจัดงานในปีนี้นะครับ จะจัดภายใต้แนวคิด The Best of Amazing Bangkok นะครับ ภายในงานก็จะมีไฮไลท์ 6 โซนกิจกรรม โซนแรกคือโซนพาหุรัตน์นะครับ จะเป็นการรวมสตรีทฟู้ดร้านดัง โซนที่ 2 เป็นโซนสำเพ็งนะครับ จัดเต็มร้านอาหารขออภัยร้านค้าคุณภาพนะครับ อุดหนุนสินค้า OTOP SME โซนที่ 3 นี่เป็นไชน่าทาวน์นะครับ จะรวมร้านอาหารสไตล์เยาวราชเอาไว้ โซนที่ 4 จะเป็นอนุสาวรีย์ครับ สนุกสนานหรรษากับเกมงานวัด โซนที่ 5 เป็นโซนเสาชิงช้านะครับ พบกับสินค้า OTOP สินค้าออร์แกนิกกว่า 45 ร้านค้า แล้วก็โซนที่ 6 นะครับ คือ Bangkok Theater นะครับ หลบร้อนนอนดูหนัง เพลิดเพลินยามค่ำคืนกับหนังดังที่คุณคิดถึงนะครับ คุณพัทิตาวิริยะรังสฤษดิ์ครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท Time Broadcast จำกัดนะครับ ผู้ผลิตรายการเปรี้ยวปากก็เปิดเผยว่าสำหรับการจัดงานครั้งนี้ครับ รายการเปรี้ยวปากได้คัดร้านอร่อยจากทั่วไทยที่อร่อยเด็ดมาไว้ให้ช็อปชิมชิลในที่เดียวกัน พร้อมจัดเต็มศิลปินดาราดังคอนเสิร์ตและก็เงาเสียงสุดปังนะครับ ทุกวันเวลา 1 ทุ่มนะครับ ณเวทีคอนเสิร์ตโซนพาหุรัตน์ครับ
เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ทางรายการเปรี้ยวปากนะคะ ได้มาจัดงานที่สยาม AMAZING Park แห่งนี้ ก็ถือว่าเรายกทีมพิธีกรรายการเปรี้ยวปากมาปักหมุดกันที่นี่เลย ที่งาน AMAZING Big Holiday 2023 X เปรี้ยวปาก at สยาม AMAZING Park ก็แน่นอนว่าจะนำพาเอาความอร่อย จากอาหารที่คัดเลือกโดยรายการเปรี้ยวปากนะคะ มาไว้ที่นี่กว่า 200 ร้านเลย รวมทั้งกิจกรรมความบันเทิงต่างๆ อัดแน่นจัดเต็มตลอด 10 วันเลยค่ะ
ท่านที่สนใจนะครับก็ไปร่วมงาน AMAZING Big Holiday 2023 เปรี้ยวปาก at สยาม AMAZING Park นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 26 มีนาคม ตั้งแต่ 11 นาฬิกาจนถึง 3 ทุ่มนะครับณบางกอกเวิลด์นะครับ โซนทางเข้าใหม่ของสยาม AMAZING Park นะครับ ถ้าไม่รู้จักเราบอกว่าสวนสยามได้ไหมใช่ไหมสวนสยามใช่ไหมครับ
อาใช่ค่ะ ไปช็อปไปชมไปชิลในบรรยากาศที่คุ้นเคยนะคะแต่ว่าคึกคักมากกว่าเดิมนะคะไปร่วมงานกันค่ะ
โอเค ครับ